สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์เดียวมื้อนี้มาที่ค่ายลูกเสือสามข้าว@เชียงคานพี่น้อง ซึ่งเป็นค่ายลูกเสือเอกชน วันนี้โรงเรียนต่างๆสิจัดเข้าค่ายให้ลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่อะไรทำไมเนี่ย เฮา สิมาใช้บริการนี้ได้เพิ่นมีบริการอีหยังที่น่าสนใจพี่น้อง วิทยากรนี้ ระดับมืออาชีพที่สุดในจังหวัดเลยเขาเจ้ามารวมตัวกันนะครับ แล้วเฮาสิไปพ้อกับ อาจารย์ผู้เป็นวิทยากรครับผมอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แนว ผู้คักแน่กับทีมงานคนหัวใจเสือ
ครับอ๋อสำหรับค่ายลูกเสือสามข้าวเชียงคานเนาะครับเนาะก็เป็นค่ายลูกเสือ ค่ายแรกของจังหวัดเลยที่เป็นค่ายลูกเสือของเอกชน
ครับผม
ซึ่งปกติเราก็จะมีค่ายลูกเสือจังหวัดอยู่คือค่ายลูกเสือสี่ซ่องหลัก อยู่บ้านตุกกบ
ครับครับครับ
ทางไปทะลี
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นของเอกชน
แต่อันนี้เป็นของเอกชนครับ
ตั้งอยู่ที่ก่อน
หมู่ซ่อง
ใกล้ๆทางขึ้น
บ้านเชียงคาน
ใกล้ๆทางขึ้น
ห่างจากทางขึ้นภูทอกประมาณ150 เมตรนี่แหละครับ
ในตัวเชียงคานพี่น้องคุณครูพานักเรียนมาเข้าค่ายนะ
ครับ
<laughs> บรรยากาศดีพี่น้องเลย
โอ้อากาศดีครับ
ครับผม
อยู่ระหว่างภูซ่องหน่วย
ภูทอกกับ
ภูทางล่างนี่ภูหมอน
โอ้ภูหมอน
ภูหมอนต่อจากภูหมอนก็เป็นภูควยเงิน
ภูหมอน โอ้ภูหมอนแล้วก็ภูขวยเงิน
ครับแล้ว
มอนเด้อนอนูเด้อบ่แม่นยอยักษ์เด้ถ้ายอยักษ์มันจะบ่แม่น <laughs> แล้ววันนี้ค่าบริการเป็นซะได้ครับ
โอ้สำหรับค่าบริการค่ายลูกเสือนะครับ ค่ายลูกเสือสามข้าวหอนี้นะครับเนาะมีจัดกิจกรรม ให้อยู่สองสามรูปแบบ
ครับผม
ถ้าเป็น day camp ก็คือเฉพาะมื้อเว้น
มื้อเว้น
เฉพาะมื้อเว้นเขาคิดรายหัวเด็กน้อยหัวละ180 บาท ตั้งแต่เริ่มเข้าค่ายไปจนฮอด4 โมงแลง
ครับผม
นะครับก็จะมีอาหารเที่ยงให้มีน้ำดื่มให้มีการบริการจัดกิจกรรม เปิดแกนหงแกนฮาวเด็กน้อย อาเชล่าอย่างต่างๆนะครับ แล้วก็
ครับ
ผ่านท่งผ่านท่าน อาจจะมีเล่นกงเล่นเกมพาเด็กน้อยสนุกสนานโดยอิงเนื้อหาของลูกเสือเป็นหลักครับ
ครับ อันนี้คือ day camp บ่ต้องนอน
นี่เด่นแคมป์บ่ต้องนอน
180 บาท
180 บาท
มีข้าวหนึ่งคาบ
มีข้าวหนึ่ง
ตั้งแต่เช้าฮอดแลงปัก
ตั้งแต่ครับ
ครับผมวันนี้อีกแบบที่สองเลยครับ
อีกแบบที่สองก็คือเป็น2 วัน 1 คืน2 วัน 1 คืนก็จะเป็นของ ผู้ใหญ่ขึ้นมาแด้
ครับ
เนาะเป็นเด็กน้อยป.4 5 6เป็นลูกเสือสามัญ
ครับผม
แล้วก็ม.1 2 3มัธยมก็เป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่
อืมครับผม
อันนี้ก็จะมี ค้างแรมหนึ่งคืน
ค้างแรมหนึ่งคืน
แต่เฮาก็มีเชลเตอร์ที่พักนะครับ
โอ้ มีที่พักให้
แยกชายหญิง
แยกชายหญิง บ่ได้นอนปนกัน บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง
ครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นอาคารที่พักของวิทยากรที่จะนอนคั่นกลาง
อ๋อ ถ้าบ่นอนนี่ 180 ถ้านอนแล้วเท่าใดครับอันนี้อาจารย์
350 บาท
350 บาท
แต่ว่าเฮาฮักมีแต่อาคารให้ ส่วนเครื่องนอนให้เตรียมมาเอง
โอ้ เครื่องนอนเตรียมมาเอง
เครื่องนอนเตรียมมาเอง
อาหารให้สามคาบ
อาหารให้สามคาบ
ครับผม ถ้าเดย์แคมป์อาหารหนึ่งคาบ
อาหารหนึ่งคาบ
ครับผม แล้ววันนี้ฐานต่างๆ มีบ่ เห็นลูกเสือมันต้องมีผจญภัยดิ
ถ้าเฮาก็เฮ็ดฐานผจญภัยให้ตามความเหมาะสม ตามวัยของเด็กน้อย ตามประเภท บ่แม่นว่าผู้น้อยก็
เอ็ดเป็นตาย้านไล่มาเตี้ย
ผู้ใหญ่ก็เต็มที่
เอาตามความเหมาะสม เพราะว่าเพิ่นเป็นวิทยากรชั้นระดับมืออาชีพของจังหวัดนี้นะครับ ครับผม กับกลุ่มคนหัวใจเสือ <laughs> เป็นการรวมตัวของวิทยากร
ทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดประมาณ 60 คน พุ้นนะพี่น้อง ไว้ใจกับทีมงานวิทยากร
เรื่อยๆ อยู่ครับ โอ้ เลยพิษก็จอง
โอ้ เริ่มจองแล้ว
ครับ เลยพิษจองเข้ามาแล้ว ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ม.3 350 คน วันที่ 9 10 ธันวาคม
ตอนนี้คือเปิดให้จอง
เปิดให้จองได้แล้ว
เปิดให้จองได้แล้ว
ครับ
ตามเบอร์โทรที่เราจะใส่ไว้ข้างล่างนี้นะครับผม สนใจก็ติดต่อได้เนาะครับอาจารย์เนาะ ครับผม อาจารย์มีหยังเพิ่มเติมบ่ครับผม
อยากฝากได้นะครับ สำหรับเด็กน้อยที่มาค่ายนะครับ เฮาเป็นครู โดยส่วนใหญ่วิทยากรที่อยู่ที่นี่เป็นครู เพราะฉะนั้น
ท่านอาจารย์ก็เป็นครูมาก่อนครับผม
การดูแลเด็กก็จะทำเหมือนครู จะไม่เป็นเหมือนไปค่ายทหาร
ครับผม
จะไม่เป็นเหมือนค่ายทหาร เพราะฉะนั้นเราก็จะ <coughs> รักลูกของท่านเหมือนกับรักลูกตัวเอง
เพราะว่าวิทยากรส่วนใหญ่นี่เป็นครูใช่ไหมครับอาจารย์ นั้นไว้ใจได้ เป็นทั้งครูเป็นทั้งวิทยากรพี่น้อง สุดยอดกับค่ายลูกเสือสามข้าวเชียงคาน ซึ่งคล้ายๆ เป็นแฟรนไชส์เนาะครับเนาะ ค่ายอันแรกของเพิ่นนั้นสามข้าวแฟคทอรี่อยู่อุดรนะ อู้ย เขาเจ้าไปเข้าค่ายหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าเราเป็นคนเมืองเลย เราก็เลยมาจัดอยู่เมืองเลยอีกค่ายหนึ่งพี่น้อง ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ